ถ้าพูดถึงเรื่องของทางออกของวิกฤตในยุโรปนะ ใช้หลายคนมองว่าที่ใช้เนี่ยเหมือนกับเป็นยาที่เป็นยาชาคือเข้าเข้ามาพยุงอาการแต่ว่าไม่ได้รักษาโรคร้ายที่แท้จริงคือไม่ได้ไปแก้ที่ที่ต้นเหตุแต่ก็มาระงับอาการไม่ให้มันแพร่กระจายไปนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะก็มีการมองเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะต่อวิกฤตในยุโรปเองหรือว่าสหรัฐเองเนี่ยนะคะจะเข้ามากระทบกับเศรษฐกิจไทยในด้านไหนหรือว่ามะเร็งที่ถือว่าเป็นตัวร้ายที่เกิดขึ้นทางต่างชาติเนี่ยจะลุกลามนะคะมาอย่างภูมิภาคอื่นๆด้วยหรือเปล่านะคะเรามีความคิดเห็นนะคะจากนักเศรษฐศาสตร์นะคะนั่นก็คือทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์นะคะอธิการบดีของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะคะที่มีมุมมองมาฝากเรากันนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะสถานการณ์เศรษฐกิจโลกตอนนี้ที่ยังหนักหน่วงอยู่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือยุโรปนะคะนับวันก็จะยิ่งมีเรื่องราวต่างๆที่สร้างความกังวลมากมายเลยทีนี้ทางออกจะยิ่งมีน้อยลงหรือเปล่านะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กับรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์กันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะยุโรปนี่ตอนนี้ถ้าจะถามถึงทางออกอาจารย์คะมันยิ่งมืดมนลงไปทุกทีหรือเปล่าเพราะว่า
สวัสดีครับ อืม
ตอนแรกกรีซนะกลุ่มลูกหมูตอนนี้เริ่มไปสเปนสเปนอีกถ้าไปอิตาลีเนี่ยอาจารย์คะอาการหนักเลยนะคะ
ครับ อื มอาการหนักครับแต่มันไม่ใช่แค่นั้นสิครับ
ค่ะมีอีกเหรอคะ
ข่าวที่ออกมาขนาดนี้ก็คือมันเริ่มกินลึกเข้าไปในเยอรมันนะฮะเนเธอร์แลนด์นะฮะลักเซมเบิร์ก นะฮะที่ธนาคารถูกปรับลดเรตติ้งนะจากมูดี้นะฮะก็เห็นเลยว่าว่ามันเริ่มมีสิ่งที่เราเรียกว่า
อืม จากมูดี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
contagion effect ก็คือไอ้ผลโรคระบาด
ค่ะ
จากโรคประเทศหนึ่งไปสู่อีกประเทศหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็ก็ผมคิดว่ายูโรโซนนี้ยากลำบากนะฮะแล้วก็ขณะนี้ก็ยังมองไม่เห็นทางนะว่ามันจะมีวิธีการยังไงภายใต้ วิธีการที่ใช้อยู่ในขณะนี้
ค่ะ
นะฮะก็คือพยายามไปอุ้มนู่นอุ้มนี่นะฮะตรงไหนถ้าเผื่อตรงไหนมันปวดมันเจ็บขึ้นมาก็เอายาหม่องโกเยะไปไปแปะไปทาอย่างเงี้ยนะฮะแบบที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะฮะ
<laughs> ไปแปะไว้บ้าง ค่ะ
ก็ก็กล่าวได้เลยว่ามันยังไม่ได้แก้ไปลงไปที่สมุฏฐานของปัญหานะฮะคือผมว่าขณะนี้เนี่ยปัญหาของยูโรโซนมันต้องผ่าตัดนะถ้าไม่รีบผ่าตัดเนี่ยจะมีปัญหาได้เพราะอะไรครับเพราะ จี ดี พี มันต้องหนึ่งในห้าของโลก
ใช่ค่ะ
นะสิบสาม สิบสี่ล้านล้านเหรียญสหรัฐอยู่นะฮะนะทั้งเพราะว่ายูโรโซนก็คือ จี ดี พี ส่วนใหญ่ของ อี ยู นะ อี ยู ก็ประมาณทักเอ่อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะนะถ้าเป็นยูโรโซนอย่างเดียวก็คงคงใกล้ๆอเมริกานะนะเล็กกว่าอเมริกานิดเดียวนะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมยังมองไม่เห็นทางจากวิธีการที่ใช้อยู่ขณะนี้
ค่ะ ค่ะ
และวิธีการที่ใช้อยู่ขณะนี้บางทีมันก็ขัดแย้งกันนะด้านหนึ่งก็คือ ไปเอาเงินไปอุดเอาเงินไปช่วยแต่อีกด้านหนึ่งก็คุมเข้ม
ค่ะ
นะฉะนั้นมันจะผลออกมาเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ
อืม
อันนั้นน่ายังเป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากนะคือผมดูรูปการแล้วเนี่ยคงไม่แคล้วนะครับว่า อเมริกาต้องเข้ามาช่วย
ค่ะ
ในที่สุดนะฮะ
แต่แต่อเมริกาเองก็ดูก็ยังไม่ได้แบบจะฟื้นตัวหรือว่าแข็งแรงเต็มที่นะคะอาจารย์
แต่เขารู้ไงว่าถ้าขืนปล่อยให้ยูโรโซนหนักกว่านี้
เขาก็จะโดนไปด้วย
มันกินลึกกับอเมริกาแน่นอนนะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามี
อืม
fund flow จากไอจากอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
ข้ามไอแอตแลนติกมาอยู่ที่ยูโรโซนเนี่ยมากมายมหาศาลนะฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็กล่าวได้เลยนะว่าที่ยูโรโซนอาการหนักหน่วงขนาดนี้ก็มีผลจากคิว
จาก
อี ของอเมริกานั่นเองนะครับที่คุณดำเนินมาตรการการเงินฉีดเงินออกมาเยอะแยะมากมายปล่อยเงินออกมามากมายเงินเหล่านี้มันก็
อ๋อค่ะ
absorb ในอเมริกาไม่หมดมันก็ไหลเข้าไปในยูโรโซนเมื่อไหลเข้าไปเป็นไงฮะก็กู้กันเพลิน
ค่ะ ก็กู้กันเพลินจนสนุกสนานเลยนะคะ
แบบที่เป็นอยู่ขนาดนี้นะฮะ ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะลิงก์กันมากระหว่างภาคการเงินไม่ว่าตลาดเงินตลาดทุน
ค่ะ
ตลาดตราสารหนี้ทั้งหลายหรือว่าตลาดสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันจะลิงก์กันมากระหว่างยุโรปกับอเมริกา
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยผมคิดว่าอเมริกาเนี่ยคงคงไม่แคล้วเพราะอะไรครับเพราะอเมริกาเครดิตยังดี
ค่ะ
นะไอการยอมรับดอลลาร์ของโลกเนี่ยเราเราก็เห็นเลยว่าขณะนี้ดอลลาร์มันเหมือนกับเป็นไอ safe haven
Safe haven ไป
แทนที่ทองคำที่ทำไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ความรอคอยความเชื่อถือ คิว อี ของอเมริกาเนี่ยมันยังมีมากอยู่ไอ้คิว
ค่ะ
อี สามเนี่ยฉะนั้นผมคิดว่า คิว อี สามที่ออกมาใหม่เนี่ยคงไม่ได้ช่วยเหลือเศรษฐกิจอเมริกาอย่างเดียวอาจจะเผื่ออานิสงส์ไปสู่ยูโรโซนด้วย
ค่ะ
และขณะเดียวกันยูโรโซนก็ใช้นโยบายการการการเงินที่ผ่อนคลายนะโดย
ค่ะ
อี ซี บี โดยทอยก้าอะไรต่างๆอาชีพเงินออกมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะแต่ดูเหมือน คิว อี สาม นะคะเราก็ตั้งหน้าตั้งตามาหลายรอบแล้วก็ผิดหวังไปหลายรอบเหมือนกันนะคะก็บางค่ายก็คาดกันว่าอาจจะได้เห็นในไตรมาสสามหรือไตรมาสสี่ซึ่งก็ยังอีกมีระยะเวลายาวไกลแต่ในขณะที่อาการยูโรโซนตอนนี้ก็
ครับ ครับ อ่า
ยากที่จะประทังเหมือนกันอาจารย์มีการพูดกันว่ากรีซเนี่ยนะคะเดือนสิงหาคมนี้ถ้าไม่สามารถที่จะใช้หนี้ได้เนี่ยอาจจะต้องกระเด็นออกไปจากกลุ่มยูโรโซนด้วยเหมือนกันสเปนเองก็โอ้โหอัตราผลตอบแทนพันธบัตรก็ขึ้นไปเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะอาจารย์อาจารย์คิดว่ามันจะใช้เวลาในการที่จะ
ครับ ครับ ครับ
คิว อี กว่าจะออกมายูโรไม่ยิ่งแย่ไปกว่านี้เหรอคะ
อืมอันนี้ก็ได้เป็นห่วงเพราะว่าผมคิดว่า timing ของ คิว อี เนี่ยนะผมดูแล้วเนี่ยมันอยู่ สี่ห้า ตัวแปรนะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็คือ เอ่อถ้าเผื่อว่านะครับ การเมืองในอเมริกาผมว่าขณะนี้ คิว อี อาจจะช่วยการเมืองในอเมริกาด้วยก็คือช่วยโอบามา
ค่ะ อืมในการเลือกตั้งสิ้นปีด้วย
นะ ฉะนั้นในช่วงที่กำลังการเลือกตั้งงวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วเกิดว่ามิตต์ รอมนีย์นะฮะมิตต์รอมนีย์เนี่ยเกิดดีวันดีคืนและทำท่าจะชนะเนี่ยผมเชื่อเลยนะฮะว่าโอกาสเกิด
ค่ะ
คิว อี สามจะสูง นะที่อาชีพมาเพื่อทำให้ตลาดเงินตลาดทุนมันกระเตื้องขึ้น
ค่ะ
นะครับสิ่งที่จะชนะใจผู้เลือกตั้งในอเมริกามีสองเรื่องหนึ่งหุ้นต้องขึ้น
ค่ะ
นะสองราคาบ้านต้องฟื้น
อือฮึ
นะหรือว่าไม่ตกไปกว่าเดิม
ค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะไอ้สองตัวเนี่ยคือความมั่งคั่งของคนอเมริกันนะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็กล่าวเลยว่าเมื่อ คิว อี สามมันออกมามันจะเข้าข่ายยิงกระสุนนัดเดียวแต่ว่าในนกหลายตัวอย่างน้อยสามตัว
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็คือนกทางเศรษฐกิจนะที่ที่ทำให้เออหุ้นขึ้นอะไรต่างๆนะฮะอะไรต่างๆอะไรเอ่อ สินทรัพย์ไม่หดตัวลงนะ
ค่ะ
สองคือนกทางการเมืองนะก็คือว่าทำให้โอบามาเองเนี่ยเออเห็นไหมอ่าเออมียังมีมุกมีอะไรต่างจะเล่นทำให้เศรษฐกิจมันมันมันอย่างน้อยเนี่ยมันไม่ทรุดไปกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือนกตัวที่สองนะนกที่สามตัวที่สามอะไรครับแผ่หรือส่งไปที่ยูโรโซน นะก็คือว่าไอ้เงินส่วนนี้มันจะเริ่มไหลเข้าไปมันจะมี
อืม
supply of money ก้อนใหม่ฮะ
ค่ะ
ที่ไปซื้ออะไรครับไปไล่ซื้อบรรดาพันธบัตรทั้งหลายเช่นพันธบัตรของหลายๆประเทศที่ทำท่าจะจะมีปัญหามากมายเนี่ยนะคำถามคือว่าถ้าเผื่อไม่เอาเงินก้อนนี้มาซื้อแล้วเนี่ย จะรอให้ อี ซี บี ปั๊มเงินไว้เหรอฮะ
โอ้ลำบากนะคะ
เครดิตความน่าเชื่อถือของ อี ซี บี เหลือเท่าไหร่
<laughs> น้อยมากค่ะ
เนี่ยครับ แล้วจะไปคาดหวังให้ประเทศที่มีทุนสำรองเยอะๆอย่างจีนโอ้โหมันยากมากที่ไปคาดหวังเขานะฮะหรือว่าญี่ปุ่น
ค่ะ
พวกนี้เขาก็ wait and see เพราะพวกนี้เขาเองก็จีนก็มีความเปลี่ยนผ่านทางการเมืองเหมือนกันในสิ้นปีนี้นะเขาก็ต้องการให้มัน
ค่ะ ค่ะ
smooth และเขาใช้เงินของประชาชนก็ต้องใช้ด้วยความระวังคนจีนนี่ไม่ใช่เล่นนะฮะ
ค่ะ
ถ้าคุณเอาเงินของเขาไปลงทุนแล้วขาดทุนเหมือน ซี ไอ ซี เมื่อสองสามปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหประชาชนออกมาโวยวายลั่นไปหมดและการเมืองของของจีนก็ถึงแม้จะเป็นระบบพรรคเดียวก็จะสั่นคลอนได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่อาจารย์มองภาพรวมจากนี้ไปจนถึงสิ้นปียังไงคะเศรษฐกิจโลกของเรารอความหวังอย่างเดียวก็คือ คิว อี สาม แล้วจริงๆ คิว อี สาม เนี่ยสมมตินะคะออกมาจริงๆมันจะ work หรือไม่ work คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง ก็ไม่ได้ว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมด
มันจะสามารถ work ได้ในระยะสั้น
ค่ะ
ถ้ามาตรการมันใหญ่พอ นะครับแต่ระยะยาวแล้วเนี่ยผมว่าอเมริกาก็ต้องปฏิรูปปรับโครงสร้าง นะคือขณะนี้เนี่ย ถามว่าทั้งยูโรโซนและอเมริกามีปัญหาที่ตรงไหนอ่ะมีอยู่ที่คำเดียวครับ ก็คือปัญหาขีดความสามารถในการแข่งขันหรือว่า competitiveness คำนี้คำเดียวเลยนะฮะว่าทำยังไงจึงสามารถมีมาตรการที่ทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันมันคืนมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
real sector อ่าซึ่งขณะนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าเงินยูโรยูโรขณะนี้ยังแข็งขึ้นไป
ค่ะ
เมื่อมันแข็งขึ้นไปอย่าคาดหวังครับว่าคุณจะผลักดันการส่งออกได้มากแล้วก็ลดทอนการนำเข้าเพื่อให้ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยจัดได้หรือว่าจะดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากๆนะฮะขณะนี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่าเงินยูโรอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กว่าๆเนี่ยนะฮะยังถือว่าเอ่อค่อนข้างสูงนะนะครับผมว่ามันมันอาจจะต้องถ้าจะทำให้ได้ผลขนาดนี้ต้องทำให้เงินยูโรเนี่ยใกล้เคียงกับค่าดอลลาร์
อืม
นะครับถ้าทำอย่างนั้นได้นะฮะก็จะทำให้เศรษฐกิจในยูโรโซนเนี่ยมีราคาถูกลง
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และไอ้ตัวเนี้ยผมมันจะช่วยได้มากนะแต่ท่านี้จะทำยังไงล่ะที่ทำให้
นั่นน่ะสิคะ
ทำให้เงินยูโรมันลงได้เพราะอะไรครับเพราะตราบใดที่มีการใช้ คิว อี เนี่ยมันก็เหมือนดาบสองคมเพราะคุณปั๊มดอลลาร์มามันก็ต้องมีที่เกาะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณเกาะในอเมริกาไม่หมดมันต้องไปเกาะในในในยูโรโซน
ยูโรโซน
นะก็คือไปไล่ซื้อเงินยูโร
ค่ะ
มันก็ทำให้เงินยูโรขึ้นมาไงฮะแบบในช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็แปลกใจสงสัยว่าเอ๊ะ
ค่ะ ขึ้นมาได้ยังไง
หมูแต่ละตัวอาการซมซานนะครับบาดเจ็บกันทั่วและทำไมเงินยูโรบางทีต้อง
ค่ะ
หนึ่งจุดสี่ กว่า
ทำไมหมูแพง
อันนั้นไม่หมูแพงอย่างเงี้ยนะฮะนะครับก็เลยครับก็เพราะว่ามันมีมันมีมีเงินจากอีกฝากฝั่งหนึ่งของแอตแลนติกเนี่ยไหลเข้าไปไล่ซื้อหมูไงฮะหมูที่มันทำท่าจะล่อแร่มันก็เลยเป็นไงฮะ
<laughs> ค่ะ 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 ยิงรอแรกเอาไปใหญ่
ก็มี แล้วก็นั่นนะระยะยาวก็ล่อแร่มากคือแต่ว่าระยะสั้นๆเนี่ยมันก็
ใช่ ก็พอหายใจขึ้นมาได้บ้าง
อาจจะ อาจจะกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีน้ำหล่อเลี้ยงนะฮะมีอาหารหมูเติมเข้ามา
ค่ะ
นะฮะแต่อย่าลืมนะครับว่าหมูเนี่ยมันเป็นโรคอยู่ถ้าคุณไม่สามารถแก้โรคของหมูได้เนี่ยมันก็ยากมากที่จะแก้ไขปัญหายูโรโซน
ค่ะ ค่ะ ค่ะท้ายสุดนี้ผลกระทบที่จะเข้ามาสู่ไทยอาจารย์มองว่าส่งออกของเราเนี่ยที่รัฐบาลมองไว้
นะครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลายค่ายก็บอกโอ้ยเป็นไปไม่ได้ สิบ ก็เก่งแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าผลกระทบต่างๆมันจะมากระทบส่งออก แล้วก็มีอะไรอีกบ้างคะ
ผมคิดว่า ส่งออกเนี่ยผมยังเป็นห่วงน้อยกว่าปัญหาเฉพาะหน้า
ค่ะ
ก็คือการวูบวาบไหวตัวของตลาดเงินตลาดทุน ตลาดเงินก็เช่นอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราซึ่งมันก็จะชิ่งไปกระทบต่อส่งออกถ้าเงินบาทเกิดไหวตัวมากๆเนี่ยไม่ว่าขาขึ้นขาลงเนี่ยมันก็จะทำให้การบริหารจัดการเรื่องการส่งออกยากลำบากนะเพราะทุกวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่ามาจิ้นส่วนหนึ่งของการส่งออกของผู้ประกอบการเนี่ยมาจากค่าเงิน
ค่ะ ค่ะ
ที่เหมาะสมนะฮะ ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การบริหาร อัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นเรื่องของการเงินเนี่ย
ค่ะ
กระทบต่อการบริหาร ราคาสินค้าของเขานะซึ่งอันเนี้ยจะมีผลต่อไอ้กำไรขาดทุนของของผู้ประกอบการซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องแรกที่ต้องระวังนะฮะ
ค่ะ
เรื่องที่สองก็คือผลกระทบต่อตลาดทุนเช่นความเปลี่ยนแปลงของตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้ต่างๆพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
สองตัวแปรนี้นะฮะอันที่สามก็คือผลกระทบต่อตลาดซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ล่วงหน้านะซึ่งอาจจะทำให้ราคาน้ำมันราคาวัตถุดิบหลายๆตัวที่ซื้อขายกันอยู่ในซื้อซื้อขายเป็นเป็น future เนี่ยนะฮะมันก็จะวูบวาบไหวตัวนะซึ่งซึ่งซึ่งเมื่อวูบวาบวูบวาบไหวตัวก็แน่นอนแหละมันก็ทำให้คนต้องใช้พลังงานเหล่านี้ถึงแม้บางทีขึ้นบางทีลงมันก็ทำให้การบริหารต้นทุนยากลำบากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะ นะครับฉะนั้นสามสี่ตัวแบบนี้นะฮะที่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 ต้องดูให้ดีนะและและตัวต่อมาก็คือเรื่องส่งออกนะเพราะว่าอะไรครับเพราะเราต้องยอมรับว่าส่งออกของเราเนี่ยสัดส่วนมันต้องไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะปีที่แล้วเราส่งออกไปได้ไปต้อง สองแสนหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะนะ
ค่ะ
สองแสน สองแสนหนึ่ง สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะขณะที่ จี ดี พี เราอยู่ที่ สามแสน ล้านเหรียญต้นๆนะฮะ
ค่ะ
หารมาแล้วเนี่ยก็ก็ก็
สัดส่วนก็เยอะพอสมควร
ก็กว่าสองในสามแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเมื่อส่งออกมันวูบเนี่ยนะฮะและผมเชื่อว่าปีนี้ถ้าทำตัวเลขให้ได้ หลักเดียวปลายๆนะฮะเช่นคุณทำให้ส่งออกต่อได้สักแปดเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าน่าพอใจแล้วนะ
ค่ะ
และอย่าไปหวังเลยว่าคุณจะต้องโตเป็นตัวเลขสองหลักค่อนไปทางสูงเช่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับห้าเดือนแรกนี้ส่งออกเราติดลบไป หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นหกเดือนคือครึ่งปีแรกเนี่ย
โอ้หนักเอาการนะอาจารย์
คุณทำให้มันเป็น zero growth ก็โอเคแล้วนะฮะคือก็คือไม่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 ติดลบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
และถ้าเผื่อคุณต้องการให้เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงครับหมายว่าครึ่งปีหลังที่เหลืออยู่คุณต้องโต สามสิบเปอร์เซ็นต์
นั่นน่ะสิคะ
หารออกมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะฉะนั้นผมว่าตัวนั้นเนี่ยมันไม่น่าเป็นตัวที่จะต้องเอามาถกเถียงกันเยอะแยะมากมายนะฮะคือเราต้องไม่ลืมนะว่าปีที่แล้วส่งออกเราโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่า
ค่ะ
นะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะฮะที่มูลค่าส่งออกเราเนี่ยทะลุ สองแสน ล้านเหรียญฉะนั้นคุณจะโตให้มันช้าลงหน่อยไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายนะฮะนะถึงแม้ว่ามันจะกระทบกับ จี ดี พี บ้างแต่ว่าเราทำให้ดูหนึ่งว่ามันไปสร้างความคาดหวังให้กับประชาชนเนี่ยว่าคุณจะต้องโตให้ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงเวลามันโตไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลจิตวิทยาด้านลบ ทั้งทั้งที่ fundamental แล้วมันอาจจะไม่กระทบต่อเศรษฐกิจมากนะ
มันก็ยังยังดีอยู่ในภาวะอย่างนี้
ฉะนั้นอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าข่าวสารข้อมูลอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะ
ค่ะ
ข่าวสารข้อมูลต้องสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานสอดคล้องกับความเป็นจริงนะเพราะอะไรครับเพราะเราจะไม่สร้างความคาดหวังจนเกินไปและไม่สร้างความหดหู่จนเกินไปอันนี้สำคัญมากสองเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นภาพที่ชัดเจนนะคะว่ายุโรปเป็นอย่างไรอาการแค่ไหนตอนนี้รอ
ครับ
คิว อี กันอยู่หลังจาก คิว อี นั้นนะคะจะเกิดอะไรขึ้นและที่สำคัญที่สุดเมื่อเรามาโฟกัสที่เศรษฐกิจบ้านเราก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ยังไงผู้ประกอบการก็ต้องมีการตัดสินใจแล้วก็ตอนนี้ศึกษาข้อมูลข่าวสารให้ดีนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ไม่ใช่แค่ยุโรปเท่านั้นนะคะไปถึงอเมริกาทุกวันนี้ณวันนี้เรากำลังรออยู่ว่าจะมี
ค่ะ อืม
คิว อี หรือเปล่าอาจารย์ก็บอกแล้วนะคะมี
ค่ะ
คิว ออกมามันเป็นยังไงมันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ท้ายที่สุดโยงไปถึงเศรษฐกิจไทยนะคะเรื่องของการส่งออกที่ตั้งเป้าไว้ว่า
อืม ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงอาจารย์บอกว่าอย่าไปตั้งสูงให้มันแบบรู้สึกว่ากดดันเลยแล้วก็ผู้ประกอบการจะรู้สึกสบายใจชิลๆไปนะคะยังไงเอาให้มันพอเหมาะพอสมแล้วก็เรื่องของวิกฤตต่างๆเนี่ยก็ยังคงอยู่กับเรายังไงก็ปรับตัวให้ทันละกัน
อืม ค่ะ ใช่แล้ว